เที่ยวพักผ่อนให้มีความสบายใจนะครับอ้าวมาพูดถึง BM หน่อยตัวนี้คือ
RT 1150ตัวนี้เป็นเครื่อง twin เป็นเครื่อง ปี 2003
2003 อ๋อครับ
เป็น twin plug
Twin plug
ปี 2003
ความแรงเป็นยังไงบ้างครับถ้าเทียบกับฮาร์เลย์
ความเร็ว
เร็วเร็ว
ฉูดฉาดปรูดปราดกว่า
ออกตัว
เร็วกว่าแล้วนิ่ม
นิ่ม
กลับจากกรุงเทพมาถึงทำงาน
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ปั้นต่อได้
ไม่เหนื่อย
อันนี้ถ้ามันก่อนไปชุมพรกลับมานอนอยู่3
ครับ
วัน
โอ้โห แล้วชอบแบบไหนในที่สุด
มันก็ชอบทั้งสองคันแล้วแต่ว่า
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่จะไปไหน
นอกจาก ฮาร์เลย์ BM พี่ยังมีรถสกูตเตอร์น่ารักน่ารัก
มีเวสป้าของพ่อตา
อ๋อป
ว่า
ี
ปี64 ไอ้
64 ซึ่งเป็น
46หรือ 64 64
64 อ่ะพี่เป็นปีที่เขานิยมเลยพี่เขาจะเรียกว่าทรงไก่แจ้ใช่ไหมฮะโอเคแล้วนอกจากการเดินทางแล้วยังมี
ใช่
พักผ่อนในเมืองพา ภรรยาขี่รถเล่นอะไรอย่างนี้มีมั้งไหมฮะ
เขาไม่ชอบขี่รถเข้าเมือง
อ๋อคือ
ถ้าไปก็ถ้าเข้าเมืองก็จะรถยนต์
ก็
ถ้าพี่ไปคนเดียวก็จะขี่
ถ้า
รถมอเตอร์ไซค์
แต่พี่ผดุงเนี่ยไม่ดื่ม
ไม่ดื่ม
ไม่สูบบุหรี่แต่ก็ไลฟ์สไตล์คือ
สูบบุหรี่
biker
Biker
แต่งตัวอ่ะถ้า biker ออกทริปไม่ใช่กางเกงก๊วยนะครับชุดของแกก็จะเป็นชุด safety หมวก full face รองเท้าบูทถุงมือเรียบร้อย
ก็จะเต็มยศ
เต็มยศเลย
เต็มยศของเครื่องแบบมอเตอร์ไซค์
เครื่องแบบมอเตอร์ไซค์ฮะ
ชอบ ชอบเป็นคนในเครื่องแบบ เราเป็นราชการไม่ได้กับ
ก็แบบนี้
แบบนี้
เวลาแต่งตัวสำหรับฮาร์เลย์ก็ออกอีกทรงหนึ่ง
อีกทรงหนึ่ง
พอแต่งตัวสำหรับ BM
ก็อีกทรงหนึ่งสบายสบาย
ก็อีกทรงหนึ่ง สบายๆนะครับ
รถเป็นตัวลิง
โอเคนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ของพี่ผดุงนะครับในการที่ได้ปลดปล่อยอารมณ์กับการขับขี่ปะทะสายลมแล้วก็เดินทางไปไกลๆระหว่างนั้นก็อาจจะ มีสมาธิในการขับขี่ดูนู่นดูนี่ข้างทางก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่ง
เป็นการพักผ่อน
เป็นการพักผ่อนครับแล้วช่วงหลังพี่ ลดทริปลงไหมฮะหมายถึงว่าออกทริปน้อยลงไหมฮะ
ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนบ้างคนงานเราน้อยลงเราทำงานต้องทำงานเอง
มากขึ้น
แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ย เรา คือมันเป็นอิสระ
ครับ
ไม่ต้องหันไปคุยกับใครถ้าเป็นรถยนต์แล้วหันมาคุยเธออย่างงู้นอย่างนี้เขาก็จะชี้อย่างนู้นอย่างนี้
อืม ครับครับครับ ครับ
ถ้ารถมอเตอร์ไซค์นี่เราไม่ต้องคุยกับใคร
ไม่ต้องคุยเลยมีสมาธิของเราซึ่ง ก็คล้ายกับการทำงานของพี่ผดุงเหมือนกันทุกอย่างต้องมีสมาธิมีจิตใจที่ มีสมาธินะฮะ
ต้อง
ขับรถก็ต้องมุ่งมั่นดูนู่นดูนี่ไม่ได้อย่าให้มันวอกแวกเพื่อความปลอดภัยโอเคครับ นี่ครับคือไลฟ์สไตล์ส่วนที่เป็น biker นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแกลเลอรี่กันสำหรับผลงานที่พี่ผดุงทำไว้หรือว่าโชว์ได้ให้มีลูกค้าเข้ามาดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่แกลเลอรี่ครับ มาครับพี่ โอเคครับเราก็มาอยู่ในส่วนของเรียกว่าแกลเลอรี่นะพี่นะตรงนี้ก็เป็นผลงานที่พี่ทำไว้ตั้งแต่สมัย
นี่ชุดยุคหลัง
เริ่ม อ๋ออันนี้ยุคหลังชุดแรกๆก็จะอยู่โซนนู้นใช่ไหมครับ
นี่ยุคหลัง ก็จะไม่เหลือแล้วยุคแรก
ขายหมดแล้วนึกว่าเก็บเป็นตัวอย่างบ้าง
<laughs> ไม่เหลือ
โอเคเดี๋ยวพี่ผดุง ส่วนที่เราคุยกันเรามองว่าดินที่เอามาปั้น ใช่ไหมครับดินเราเอามาปั้นแล้วทำไมเราถึงเรียกว่าเซรามิกหลังจากปั้นเสร็จแล้วอ่ะพี่ทำไม
ใช่ใช่
คำพูดมันเปลี่ยนไป
มันต้องผ่าน กระบวนการเผาก่อนถึงจะเรียกว่าเซรามิกได้ถ้าเป็น
อืม อืม
ภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเครื่องปั้นดินเผาหรือว่า
กระเบื้อง
ถ้าเคลือบก็เรียกว่าเครื่องเคลือบดินเผา
อ๋อครับ
ตอนนี้ว่าคำว่าเซรามิกเนี่ย มันเป็นรากศัพท์มาจากคำว่าเคลามอส
อื
มาจากกรีกโบราณ
ม ครับครับ
พวก เป็นภาษาอังกฤษเขาก็เรียกกันว่าเซรามิกแต่เซรามิกเขาก็จะแยกมาไปอีกสองสามอย่างเรียกว่า
ครับ ครับ
earthenware stoneware
ครับ ครับ
แล้วก็ porcelain
ครับ
หรือ bone china อะไรมันก็จะเป็นระดับขั้นขึ้นมา
อื ม
ถ้ากล่าวถึงพวก earthenware ก็พูดถึงดินแดงประเภท ไฟต่ำ
อ๋อ
นะพวกหม้อดินบ้านเรากระเบื้อง หรือว่าโอ่งดินแดงอะไรพวกนี้เรียกว่า
ที่
earthenware
ที่ผ่านการเผามาแล้วแล้วเป็นสีแดงๆอ๋อ
ใช่ใช่
earthenware ครับ
ไฟพวกนั้นจะไฟต่ำ
ไฟต่ำครับ
สังเกตง่ายๆคือพวก earthenware นี่คือถ้าแตกแล้วไม่มีความคม
อ๋อ
พวกนี้จะไม่ถึงกับบาดคมบาดมือแต่ถ้าสูงระดับขึ้นมาก็เรียกว่า
อืมครับ
stoneware
ครับ
พวกนี้จะเผาความร้อนสูงขึ้นมา
ครับ
1,200 องศาอะไรประมาณนี้
อืมครับ
จะทึบแสง พวกนี้แตกแล้วจะมีความคมเหมือนพวกนี้
อืม ครับ
stoneware
อ๋ออย่างนี้เรียกว่า stoneware นะพี่นะครับ
แล้วก็ porcelain ก็จะเป็นเนื้อดินขาว
โอเค อ๋อ
พวกนั้นก็จะความร้อนพอๆกับ ถึงมากกว่า stoneware
stoneware ฮะ
แตกแล้วมีคมเหมือนกัน
อืม
ถ้าเนื้อจะดีที่สุดก็คือ bone china นี่
อ๋อเนื้อนี้เหรอครับ
ขาวนี่ไม่ได้เคลือบนะขาวขนาดนี้เลย
อ๋อ
พวกนี้จะโปร่งแสงแต่ว่ามันเคลือบแล้วมันก็เลยจะมองไม่เห็นไอ้พวกืนี้คือไม่เคลือบนี่ขาวๆอย่างเงี้ยคือเนื้อดินจากเผาแล้วขาว
ครับ อ ม ครับ
เพราะมันเป็นดินที่ผสมเถ้ากระดูกสัตว์
อ๋อแล้วมันอย่างเงี้ยมันมาทำได้ไงอะพี่ให้มันมีความมันวาวอยู่บนความด้าน
อ๋อ texture ตัวนี้ ใช้ เทคนิคการราดเอาทัพพีหรือช้อนตักเคลือบราดเข้าไปมันก็จะไหลไปตามธรรมชาติของ
แต่เราไม่ได้ control ว่าต้องการให้เป็นยังไงหรือเรา control ได้เหมือนกันถ้าเราต้องการใช่ไหมฮะ
ไม่ ก็ control ได้เป็นบางส่วน
อ๋อ
แต่ว่าจะให้เหมือนกันทุกอย่างนี่ทุกใบนี่ไม่ได้
ไม่ได้
เพียงแต่ว่าสไตล์อาจจะได้
อืม
หรือว่าถ้า ใช้บ่อยๆอาจจะ control ชำนาญขึ้นก็จะรู้แรงเหวี่ยงกันเหวี่ยงมืออะไรเงี้ยก็จะบังคับได้บ้างแต่ก็ไม่
ชำนาญ
perfect ทุกใบ
ก็คือว่าต้องทำแบบนี้ก่อนที่เอาเข้าไปเผาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อ๋อ
พอเผาแล้วมันก็จะเกิดสี
จะเกิดแบบนี้ขึ้นมา อ
ไอ้พวกเคลือบนี่ก็หืมายถึงพวกแก้วพอเผาแล้วก็จะเป็นแก้วบางๆฉาบผิวดิน
ม ครับ ครับ
เรียกว่าเคลือบ
อืม
ตัวไอ้ตัวเนี้ยมันกับแก้วเนี่ยมันก็คือวัตถุตัวเดียวกันมาจากสายแก้วเหมือนกัน
อ๋อ
ต้องผ่านกระบวนความร้อน แล้วถึงจะเป็นแก้ว คือกระบวนเดียวกระบวนการเดียวคือต้องผ่านความร้อน
อ๋อ ผ่านความร้อนครับ
แก้วก็เหมือนกัน
ก็พูดง่ายว่า ดินเราเอามาปั้น
อ่า
ใช่ไหมครับ
เป็นรูป
ขึ้นรูปแล้วเราที่เขาเรียกว่าดินเผาก็คือแค่เผาแล้วมันเป็นสีแดงๆนั่นดินเผาแต่พอเราเรียกว่ากระเบื้องในภาษาบ้านเราก็ต้องเคลือบให้เป็นแบบนี้
ใช่ใช่ดินเผา ต้องเคลือบ ใช่
อ๋อมันก็แยกลักษณะการทำงานกัน
ใช่แยกลักษณะการแต่ว่าฝรั่งก็จะเรียกเซรามิกหมด
อืม อ๋อก็คือภาษาฝรั่งเซรามิกหมดเลย
เซรามิก
ครับ ส่วนของงานกระเบื้องหรืองานเซรามิกของพี่ผดุงทั้งหมดเนี่ย พี่คิดว่ามันจะ ทำไปตลอดเลยไหมหรือจะเปลี่ยนแนวอะไรยังไงอีกไหมครับพี่
มันก็ตามความคิดตาม
จินตนาการ
จินตนาการหรือว่าอาจจะบางช่วงก็อาจจะตามออเดอร์ลูกค้าแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ใน
อืม
concept ที่ concept เดียวกับเรา
อืม
เราถึงจะทำได้มีความสุขอะไร
ครับเดี๋ยวผมขอหยิบชิ้นนี้สักชิ้นนะพี่นะมาคุยหน่อยเพราะว่าผมดูแล้ว
ได้
อ่าอย่างนี้เขาเรียกว่างาน
พวกนี้พวกงานแผ่นงาน slab พวก freeform อะไร
อืม
คือต้องคลึงดินให้เป็นแผ่นก่อนแล้วก็มารวบขยุ่มขยุ่มเอาอะไรเงี้ยแล้วแต่
ครับ ก็คือจินตนาการเราจะให้มันมุมไหนจีบยังไงแบบไหนแล้ว
มาดันเอา
ไอ้ detail อย่างนี้ ก็คือปั้น
ปั้นมาแล้วก็มาติด
แล้วมา จะติดเข้าไป
ทีหลัง
เดี๋ยวนะครับนี่ด้านนี้สัมผัสแล้วจะมีความเป็น texture ของเหมือนกับจะเป็นลายผ้าลายหนังอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้คือความตั้งใจให้เป็นใช่ไหมฮะ
นี่ลายผ้า
อืม
ก็ไปอัดกับผ้าใบรีดบนผ้าใบ
อ๋อ
ก็จะเป็นแนวนี้ขึ้นมา
ก็คือ ดินเนี่ยปั้นทำให้แบนๆรีดบนผ้าใบก่อนแล้วมาขึ้นรูป
ใช่ แล้ว มายกทรงขึ้นมา
อื
อาจจะใช้
ม
อะไรค้ำ
แล้วส่วนด้านในเราก็เคลือบเหมือนกับที่พี่แนะนำเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
เคลือบ อาจจะไปใส่ ผลไม้
อืม
ใส่น้ำลอยดอกไม้อะไรก็แล้วแต่
ดูแล้ว นุ่มนวลอ่อนช้อยแต่มันมาจากดินที่ปั้นให้แข็งขึ้นมา
ใช่
อืม น่าสนใจนะครับ ชิ้นนี้ก็ขายเหมือนกันทุกอย่างที่อยู่ในนี้ขายหมด
ก็ขาย ขายขาย
ครับเดี๋ยวขออนุญาตวางนะพี่นะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้คุยกับพี่ผดุงในหลากหลายสไตล์ที่แกเป็นทำให้เราได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเนี่ยหนึ่งเลยต้องตรงจริงชัดเจน
ใช่
มุ่งมั่นใช่ไหมพี่สำหรับพี่เนี่ยเดินมาในทิศทางที่เป็นคนตรงจริงๆถึงสร้างทุกสิ่งขึ้นมาได้ โดยการเริ่มต้นอาจจะได้ไม่มีทุนรอนอะไรมากมายแต่เอาความ
ไม่ต้อง ใช่
จริงจากตัวตนเราเนี่ยใช่ไหมครับ โอเคครับสำหรับไลฟ์สไตล์ในวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่ผดุงนะครับที่แนะนำสิ่งดีๆในชีวิตแล้วก็จะได้เป็นแบบอย่างให้กับน้องๆรุ่นต่อไปที่กำลังดูอยู่นะครับพี่ขอบพระคุณพี่มากนะครับโอ้ยก่อนหน่อยพี่ก่อนหน่อย
สวัสดีครับ
หายเร็วๆนะพี่นะครับผมแล้วอย่าลืมนะครับพบกับรายการ Your Style ทางช่อง 4 เคเบิล 93 ทุกวันอังคารและเสาร์เวลา 5 ทุ่มครึ่งสำหรับเพื่อนๆต้องการจะแนะนำใครเข้าสู่รายการผ่านทาง Facebook Your Style เรามีของกำนันให้ครับแล้ว Your Style คนต่อไปอาจเป็นคุณครับ